สามศิลปินหญิงยอดนิยม ดาวรุ่งพุ่งแรง ส่งท้ายปี 2566 มีไผแหน่ กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิ์ มักม่วน บ่ว่าอยู่ในเพจและอยู่ในยูทูบ มื้อนี้วันที่ 26 ตุลาคม 2566 กับบรรยากาศปลายฝนต้นหนาว เริ่มสินับถอยหลังออกพรรษาลาพระเจ้ากันแล้ว ปรากฏการณ์ของวงการหมอลำช่วงนี้มีศิลปินที่เกิดใหม่เป็นดาวรุ่งพุ่งแรง มีซิงเกิลออกมาได้รับการตอบรับจากแฟนๆ หมอร้องหมอลำกันอย่างถล่มทลาย คนแรกน้องเพลงพิมล์ลดา ศิลปินชาวจังหวัดยโสธร ซึ่งเริ่มเข้าวงการจากการเป็นศิลปินในวงของคำผุนร่วมมิตรอยู่ประมาณ 2 เดือน ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เห็นแวว เอามาปลุกปั้นเป็นลูกฮักของแพรวพราวแสงทอง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ มีซิงเกิลแรก ฮอยใจบั้งไฟแสน ที่เพิ่งออกซิงเกิลมาเพียง 3 สัปดาห์ ยอดวิวพุ่งไปถึง 8,400,000 วิว เป็นเพลงเกี่ยวกับจังหวัดยโสธร มีวรรคทองที่ฮ้องได้ติดปากของแฟนๆ FC จึงเป็นศิลปินวัยรุ่นคนแรกที่กระแสแฮงส่งท้ายปี 2566 อีกคนหนึ่ง คนที่สอง ลูกฮักของนกพงศกร น้องอ๊ะอาย ศิลปินวัยเด็กอายุเพียง 9 ขวบ 10 ขวบ ที่ได้รับความสนใจจากแฟนๆ FC แม่ๆ พ่อๆ ของหมอลำเสียงวิหค ปีที่ผ่านมาเสียงวิหคสูญเสียนางเอกยูกิ เพ็ญผกา ที่ลงจากหมอลำเสียงวิหค แต่ตอนนี้ก็ได้น้องอ๊ะอายเข้ามาแทน ในฐานะเป็นลูกฮักของนกพงศกร กระแสการตอบรับจากแฟนๆ FC ก็ล้นหลามกันพอสมควร นกพงศกรน่าสิหมายมั่นปั้นมือ ปั้นให้เป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงเป็นนางเอกของหมอลำเสียงวิหคในอนาคตก็ว่าได้ คนที่สามที่ติดลมบนไปแล้ว น้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่ฤดูกาลที่ผ่านมาเริ่มจากการมาสมัครหลังฮ้านกับบอสโจ ยมนินทร์ จนมีซิงเกิลเพลง หอบฝันมาหลังฮ้าน เลือกเขาสาอ้าย จนตอนนี้เป็นธิดาลำเพลิน เป็นลูกฮักของบอสโจ ยมนินทร์ ที่กระแสแฮงติดลมบนไปแล้ว และเติบโตสร้างเนื้อสร้างตัวได้เร็ว เพียงฤดูกาลแรกก็มีบ้านหลังใหญ่มูลค่ากว่า 3 ล้านบาท ก็เป็นสามศิลปินคนรุ่นใหม่ เป็นลูกฮักของหมอลำวงใหญ่สามวง ที่น่าสิเกิดมาทดแทนหมอลำรุ่นเก่าๆ เป็นดาวประดับวงการให้พี่น้องคนอีสานได้เบิ่งต่อไป ได้ติดตามผลงาน ก็เป็นกำลังใจให้ ไผมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ